มันทรงตึง ไอ้กูชุบมึงจริงไงกูนี่ก็กูตายแล้วนี่แต่เดี๋ยว ไปเดี๋ยว กูช่วยกูก็กูไม่เลือดหลายเบิร์ดแต่เดี๋ยวมึงเชื่อกูนะ บ่มมาทุกตีเลยเบิร์ดวนสลิงมาย้อนเบิร์ดสลิงกันสลิงกัน มันก็มาดิน้อง เบิร์ดอย่าไม่ไว้กูอ่ะทุก เอาลืมเบิร์ดไม่ซัดเล่นคนเดียวอยู่ตรงนั้นไอ้เบิร์ดทุกเจ็บทุกไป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 เจ็บ ลูกซองมา ไอ้เบิร์ดข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเอาที่สองได้ไม่รู้เนาะ ไอ้เบิร์ดหลังเขาว่าอะไรซัด
ระเบิด เด็กข้างล่าง
เม็ดเจ็ดเม็ดเต็มที่เลยครับ เยอะเกินกูสู้ไม่ได้
อีกข้างเท้าอีกข้างเท้าอีก
มานี่ได้กินกูมามึงหวะ รถยับกระเบิดตัวเองไอ้ยายเบิร์ดเฮ้ย ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเอาเลย M79 มึงแรงว่ะลุยไอ้เบิร์ดมันไม่มีปืนมันไม่มีปืนมันไม่มีปืนไอ้รอทุกตัวเองดาวสวย เย็ดเย็ดลูลูลูอีลูเฮ้ยเอาเรื่องว่ะยัดแม่โคตรตึงมึงเขียวกูถ้าไม่ตายมึงเขียวกูนี่เพื่อน กูมีหลักเกณฑ์อยู่เหล่งวัวนั่นวัวโบ้ยันวัวโบ้ยันเพื่อน มันต้องมีหลักการหลักการไม่หลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์นี่จะสู้หลักการมึงเล่นรัวไม่ดีว่ายืนตรงนี้แต่เดี๋ยวเล็งมาตุยลังวัวแตก เฉียวกูเฉียวกูเล่นรัวเฉียวกูนะ ไม่แต่เดี๋ยวนอกวงก็มีนั่นยอดเลยเป็นกูยอดบอมแล้วเป็นกูอะลั่งคาแล้วมึงมันแล้ว เตรียมตัวโอ้คมจัดคมจัดคมจัดเตรียมตัวเตรียมตัวตาย ยัดเลยยัดเลย ยัดเลยสวยหน้าว่าไม่รอดมันแล้วติดหน้าช้าแล้วติดหน้าช้าแล้วนึง ไอ้เบิร์ดM79มันเอาว่ะ M79มันมาว่ะแม่งโคตรเอาไอ้เจ้า ตายเลยเบิร์ดไอ้ตัวนั้นโอ้ยเบิร์ดตึงจ๋าไอ้สัตว์โคตรแตง เอามันเอามัน มึงต้องอยู่ตรงนี้มันได้เปรียบแล้วหรือไม่ก็มึงออกไปทางขวา รถมารถมาไอ้เบิร์ดเบิร์ดยัด M79ใส่นี่ปีชิปที่ปีชิปพร้อมไอ้ตัวนี้ที่เบิร์ดเอาที่เบิร์ดวัยรุ่นวัยไงมันมาไอ้เบิร์ดเอาเบิร์ดเอามันไม่รวมมึงเล่นไอ้เบิร์ดเก้าไอ้เบิร์ดมึงอย่ายิงติดสวยเซียนมาดิ มาดิมาดิมาดิวัยรุ่น highlight เซฟ ไปสุดๆว่ะสุดๆว่ะเพื่อนกูกดตึงอ่ะเพื่อนกูกดตึงอ่ะ ไอ้เบิร์ดเอาไว้เบิร์ดเอาไว้นี่ทำไมมีM79กูตายเลยแกตัวเล็กนะ ไอ้เบิร์ดไอ้โว้ไอ้ M79ยัดเลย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 ไม่ต้องผ่านยาแล้วยัดเลยพี่ชิปพี่ชิป <laughs> ส่งเพไม่ได้ตึง ไปเดี๋ยวไม่ต้องเคฟไม่ต้องเคฟไม่ต้องเคฟยองยองไอ้ใหญ่เบิร์ด
ยานิดยายายา
ใครไปชุบเมื่อโก้เมียวอมั้งว่าก้อยวอลูกเดียวอทำหวานนะทำเนียนนะ มึงอยากเคฟดิมึงอยากเคฟดิกูมี M79 กูมี M79 ตรงไหนนี่ปานาตรงไหนนี่ อย่าลุมแรงนิดว่าโทรศัพท์กู ไอ้หน้าหมีมึงเหยียดแม่เลยเนาะ กูเต็มเม็ดไตกู ไม่รอดแล้วมึงกับกู
นี่มัน
ไอ้ยายวัวตั้งไม่ทัน
นี่ มึงจะเอาอะไรกู
มึงกว่าเลยอะเลดโซนไม่ต้องไปกลัวปีพระเจ้าน้องเอ้ยไอ้โก้ไอ้โก้หยัดแม่เลยวะไอ้สัสใครปาระเบิดกูตกใจเม็ดมึงปาระเบิดได้แต่เดี๋ยว
กว่าเลยอะเลดโซนไม่ต้องไปกลัวปีพระเจ้าน้องเฮ้ยไอ้โก้ไอ้โก้เหยียดแม่เลยวะ
ไอ้อยากแตกตึงนู่นกันนะ
เอ้ยไปชุบมึงเองน้องอย่างเลี้ยงอยู่นี่น้องมึงตามผีมันไอ้โก้งสัตว์ระเบิดอะตัวกูตกใจเม็ดแต่เดี๋ยว มาอย่างเดียวนี่น้องก็มาดิครับน้อง ผีไม่เคยวันอยู่แล้วน้อง เห็นไอ้ยุมึงมาพระเจ้าเลดโซนไม่ทำอะไรมึงได้ยุ แค่นี้ ระเบิดสูตรแน่แต่ไม่รู้มันสัตว์ถึงมานะไอ้โก้ มันแล้วเหยียดแหม ไอ้โก้แต่ <laughs> กูไม่มียาไอ้สัตว์เตรียมช่วยยิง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 สวยเตรียมตัวกินลูกปืนกูตัวเดียวกูบอกแค่นี้เตรียมตัวกินลูกปืนกู
ติดระเบิดมั้ย
ไม่มีลูกนึง ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้สัตว์ระเบิด ลูกก็หลาวเหยียดแหมไปละกู ไอ้ เดี๋ยวถ้าเพื่อนมึงไอ้เคฟไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้ยูอ้อมเข้าไปเร็วไอ้ยูเข้าไปเร็ว มันแหละโก้ไปละกูวิ่งไอ้สัตว์ไอ้โก้มึงมาแล้ว เข้ามาอย่างเดียวนี่น้องเข้ามาอย่างเดียวนี่น้อง โก้โก้โก้เจ็บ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 สวยสวยน้องไปเอ้ยโก้กูดาวโก้จุบได้จุบอายุผีชีพออกอ่ะอายุทุกแล้ว <laughs> ไอ้ใหญ่โก้ไอ้โก้กูทุกระเบิดรัวเลยนี่